สาระการเรียนรู้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเมื่อกำหนดความยาวของด้านนั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง เข้าใจขั้นตอนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก สอง เมื่อกำหนดความยาวด้าน สามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้ไม้ฉากและไม้โปรแทรกเตอร์ได้ค่ะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะนักเรียน ก็จะมีหลักการก็คือเวลาสร้างนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากว่ามุมทุกมุมจะต้องเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ ก็คือทั้งสี่มุมของเขาจะต้องมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการสร้างในวันนี้นะคะ นั่นก็คือไม้ฉากนะคะ ถ้าไม่มีไม้ฉากเราก็ใช้เป็นครึ่งวงกลมก็ได้นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดของเรานะคะ อ่า แล้วก็เตรียมดินสอยางลบให้พร้อมนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้นะคะเราก็จะมาสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ให้เรียนหยิบสมุดคณิตศาสตร์มาด้วยนะคะ อ่า และเรียนเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ของครูก็จะมีไม้บรรทัด ไม้ฉากนะคะ ถ้าไม่มีไม้ฉากก็เป็นครึ่งวงกลม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไม้โปรเทคเตอร์นะคะนักเรียน อ่า แล้วเราก็ใช้เป็นดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ โจทย์นะคะ อ่า นักเรียนลอกโจทย์เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำชี้แจงก็คือให้เรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ A B C D ที่มีความยาวด้านละหกเซนติเมตรนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยม A B C D นะคะ เขาบอกมีความยาวด้านละหกเซนติเมตรถูกต้องไหมคะ แสดงว่านะคะ ทุกด้านจะเท่ากันหมดเลยก็คือหกเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เมื่อรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ก็คือรูปอะไรคะนักเรียน อ่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกต้องไหมคะ อ่า ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะสร้าง เราก็สามารถร่างนะคะ ไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านทุกด้านจะต้องยาวเท่ากัน โดยทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ อ่า เราก็ลองตั้งชื่อนะคะ A B C D นะคะ อ่า แล้วต่อไปนะคะ โจทย์ให้มาคืออะไรคะนักเรียน มีความยาวด้านละหกเซนถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้ เราก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาพร้อมกันนะคะ อ่าและเราก็สร้างนะคะ ความยาวนะคะ ด้านล่างก่อนเลยเป็นหกเซนติเมตรอ่าเราจะเห็นไม้บรรทัดของเรานะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ขีดแรกนะคะอ่า ที่ครูจุดนะคะ แล้วเราก็ ดูหกเซนอ่าอยู่ตรงนั้นเราก็จุดไว้นะคะ อ่าแล้วเราก็ลากมาค่ะจนถึงเลขหกนะคะ แสดงว่าเส้นนี้มีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน หกเซนติเมตรนะคะอ่า ตั้งชื่อเลยค่ะอ่าจุดแรกนะคะก็คือจุด A ค่ะอ่าจุดหลังก็คือจุด B นะคะ มีความยาวหกเซนติเมตรเราก็เขียนเลยค่ะหกเซนติเมตรเราใช้ ตัวย่อเป็นซมแล้วก็จุดนะคะ อ่าต่อไปนะคะเราก็จะมาสร้าง ด้านที่เหลือกันนะคะ เราก็จะใช้เป็นฉากสามเหลี่ยมนะคะถ้านักเรียนไม่มีไม้ฉากสามเหลี่ยมก็สามารถนำไม้บรรทัดนะคะลากก็ได้แต่นักเรียนจะต้องให้มันตรงนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะเราจะต้องให้ขอบนะคะชิดกับเส้นนะคะอ่าให้มุมนะคะมุมของไม้ฉากตรงกับตัว A นะคะ อ่าแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้จุดไว้นะคะเพื่อที่เราจะได้ล่างง่ายๆอ่า อ่าแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะมาวัดนะคะให้ได้หกเซนติเมตรค่ะนักเรียนอ่า นะคะ เราก็ใช้จากจุดนะคะเป็นเส้นแรกเลยนะคะอ่าแล้วเราก็นะคะ ดูว่าหกอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ลากนะคะตั้งแต่จุด A ไปจนถึงเลขหกค่ะนักเรียนอ่านะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอะไรคะนักเรียนด้านอ่าถ้าเราล่างไว้ก็คือตรงนั้นก็คือจุด D นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาสร้างด้านอ่า B ขึ้นไปนะคะ อ่าทีนี้เราก็ นะคะ ถ้าใครไม่มีไม้ฉากนะคะแต่มีไม้โปรเทคเตอร์นะคะเราก็สามารถใช้ได้นะคะ เราก็จะนะคะนำจุดกึ่งกลางนะคะวางให้ตรงกับจุด B ค่ะ อ่าแล้วให้สูตรองศา ตรงกับเส้น A เห็นไหมคะอ่า เมื่อตรงแล้วเราก็จะจุดตรงเก้าสิบองศาเห็นไหมคะจุดยาวๆเราก็จุดไว้นะคะ อ่า เราจะทำให้ทุกมุมเป็นมุมเก้าสิบองศาที่เราก็ใช้ไม้บรรทัดของเราเนี่ยแหละค่ะ ล่างนะคะอ่าแล้วเราเอาเลขหกนะคะ ให้ตรงกับจุด B ค่ะแล้วเราก็ลากไปจนถึงขีดแรกค่ะอ่า นะคะ แล้วเราก็ทาบให้ตรงกับจุดที่เราขีดด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดอะไรคะนักเรียน ตามที่เราล่างก็คือจุด C นั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดได้เลยนะคะ เราใช้ไม้บรรทัดขีดได้เลย เห็นไหมคะ ก็จะตกพอดีเลย หก เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะว่าทุกด้านเนี่ย ยาวเท่ากับ หก เซนติเมตร เราก็เขียน หก เซนติเมตรทุกด้านเลยค่ะนักเรียน อ่า เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยม A B C D ที่มีด้านยาวด้านละ หก เซนติเมตร และเราก็ต้องใส่นะคะ ทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมกขคงที่มีด้านยาว สิบ เซนติเมตร ด้านกว้าง ห้า เซนติเมตรนะคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีด้านยาวกับด้านกว้าง แสดงว่าต้องเป็นรูปอะไรคะ ผืนผ้าถูกต้องไหมคะ ผืนผ้าจะมีความยาวกับความกว้างใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมีด้านยาวเป็น สิบ เซน ด้านกว้าง ด้านกว้างก็คือด้านที่สั้นนะคะ ห้า เซนนะคะ เราก็ล่างเลยนะคะ อ่า ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ห้า นะคะ ด้านข้างก็จะ อ่ะ ขอโทษค่ะ ด้านบนก็จะเป็น สิบ ใช่ไหมคะ ด้านข้างก็จะเป็น ห้า อ่า เราก็จะสามารถล่าง มุมทุกมุมจะต้องเป็นมุมฉากนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาสร้างกันเลยค่ะ อ่า เราก็อาจจะเริ่มนะคะ จากจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ครูขออนุญาตนะคะ เริ่มจากเส้นงอคอนะคะ อ่ะ เส้นล่างสุดเลยนะคะ ทีนี้ด้านยาวของเรานะคะ เขาบอกว่าด้านยาวนะคะ ยาว สิบ เซน อ่ะ เราก็ล่างเลยจาก อ่า เส้นแรกไปจนถึงเลข สิบ ลากไปเลยนะคะ ขีดลากยาวไปถึงเลข สิบ เลย โอเค อันนี้ก็คือมีความยาว สิบ เซนติเมตรนะคะ เราก็จะให้จุดแรกก็คือจุดงอนะคะ เป็นจุดงอนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นจุดคอนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะสร้างนะคะ ด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ครูจะขอสร้างด้านงอกอก่อนนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เราก็ใช้นะคะ ไม้ฉากนะคะ หรือไม้โปรเทคเตอร์ก็ได้นะคะ อ่า อันนี้คุณครู ก็คุณครูขอใช้ไม้ฉากนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะให้นะคะ อ่า ให้เส้นตรงกับด้านล่างนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จุดไว้เพื่อที่เราจะลากให้ตรงก็จุดกับจุดตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ อ่า ลากไปห้าเซนแสดงว่าเลขห้านะคะ จะต้องตรงกับจุดงอนะคะ หรือนักเรียนก็จะใช้ขีดแรกก็ได้ให้ตรงกับจุดงอนะคะ แล้วก็ลากไปจนถึงเลขห้า เพราะเขาบอกว่ามีความยาวห้าเซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะได้แล้วห้าเซนติเมตรนะคะ จุดนี้นะคะก็คือจุดกอนะคะ ตามที่ครูร่างไว้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะนักเรียนนะคะ คุณครูก็จะสร้าง นะคะ ด้านขอ อ่า ด้านขอคอนะคะ อ่า แล้วครูจะใช้เป็นไม้โปรเทคเตอร์นะคะในการทำนะคะ ก็คือเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้เส้นกึ่งกลางนะคะ ให้ตรงกับจุดคอนะคะ แล้วนำเส้นสูตรองศาให้วางทับกับเส้นงอคอนะคะ อ่า ว่าตรงกันไหมนะคะ ก่อนที่เราจะลากนะคะ จากนั้นเราก็มาจุดตรง เก้าสิบ องศาค่ะนักเรียน แล้วเราก็ อ่า ลากเลยนะคะ ให้จุดนะคะตรงกันนะคะ แล้วเราก็ลากให้เลขห้าตรงกับจุดคอนะคะ แล้วก็ลากไปถึงเส้นแรกนะคะ อันนั้นก็คือจุดอะไรคะ จุดขอนะคะ อ่า เราก็เขียนจุด ขอนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เมื่อเราเขียนแล้วนะคะ เราสามารถล่างได้เลยนะคะ ขีดล่างได้เลย อ่า อันนี้ก็จะมีความยาว สิบ เซนติเมตรนะคะ อ่า เราก็เขียนเลยค่ะทุกด้านนะคะ ยาวเท่าไหร่เราก็เขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมกขคงนะคะ แล้วมุมทุกมุมเป็นมุมฉากแล้วเนี่ยก็เขียนมุมฉากให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นข้อที่สามนะคะ ให้เรียนลอกโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สามนะคะ คือคือคำสั่งคำชี้แจงของเขาว่ายังไงคะนักเรียน ให้นักเรียนสร้างรูป M L O P ที่มีความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร และมีด้านกว้างเท่าไหร่คะ สี่จุดห้า เซนติเมตร นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เราก็มาล่างก่อนนะคะ อันนี้ก็คือรูปอะไรคะนักเรียน สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพราะมีด้านกว้างกับด้านยาวนะคะ เราก็ล่างเลยนะคะ อ่า มีด้านกว้างกับด้านยาวใช่ไหมคะ อ่า ด้านยาวนะคะ ก็คือด้านที่ยาวนั่นเองนะคะ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ด้านกว้างก็คือด้านที่สั้นก็คือ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่า แล้วเราก็ทำมุมค่ะ เอ็ม แอล โอ พี นะคะ เราก็เขียนให้เหมือนคุณครูเลยนะ อ่า หรือนักเรียนอาจจะสลับไม่เป็นแบบครูก็ได้นะคะ อันนี้สามารถเขียนได้หลายแบบ แต่ต้องเป็นตัว M ตัว L ตัว O ตัว P ตามเขานะคะ อ่ะทีนี้ขั้นแรกค่ะนักเรียน อย่างที่บอกนักเรียนอาจจะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ อ่า แต่คุณครูขอเลือกจากทำจากข้างล่าง เพราะว่าจะง่ายสำหรับเรานั่นเองนะคะ ครูก็จะใช้นะคะ เป็นด้านยาวของ เอ็ม แอล แล้วกันนะคะ สิบเอ็ด เซนติเมตร อ่า เราก็ล่างเลยนะคะ อ่า ให้ได้ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็คือล่างจากขีดแรกไปจนถึงเลข สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่า ก็จะมี สอง จุดนะคะ จุดแรกก็คือตัว M นะคะ อ่า จุดที่สองก็คือจุด L นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ครูจะสร้างด้านนะคะ แอล โอ นะคะ ครูก็เริ่มจากจุดนะคะ L นะคะ อ่า ครูขอใช้ไม้ฉากนะคะ อ่ะ ก็คือให้ขอบนะคะ ด้านล่างติดกับเส้นนะคะ แล้วก็มุมนะคะ จะต้องตรงกับจุด L นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นะคะ มุมฉาก อ่ะ เราก็ขีดไว้นะคะว่ามุมฉากคือตรงไหนนะคะ เราจะได้ให้จุดกับจุดลากเส้นแล้วก็จะเป็นมุมฉากได้นั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้เราสามารถล่างจาก อ่า จากไม้ฉากก็ได้นะคะ ด้านที่ถี่ๆก็คือด้านที่เป็นเซนนะคะ ด้านที่ห่างๆคือด้านที่เป็นนิ้วนะคะ นักเรียนต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ ทีนี้ สี่จุดห้า ก็คือ สี่ เลยมา ห้า ขีดนะคะ อ่า ก็คือ สี่จุดห้า นะคะ เราก็ให้ขีดนะคะ จุดเลขห้าเนี่ย อ่า ขีดห้านะคะ ให้ตรงกับจุด L นะคะ แล้วเราก็ลากจากเส้นบนลากลงมาจากข้างล่างนะคะ อ่า สี่จุดห้า ก็คือ สี่ นะคะ แล้วก็นับอีก ห้า เส้นนะคะ อ่า ห้า ขีดเล็กๆนะคะ นี้ด้านล่างก็คือ สิบเอ็ด เซนใช่ไหมคะ อ่า ด้านข้างก็คือ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ ครูก็จะนะคะ นะคะ เขียนจุดนะคะ จุดที่เราสร้างก็คือจุด O นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์ข้างนี้บ้างนะคะ อ่า ทีนี้จุดกึ่งกลางให้ตรงกับจุด M นะคะ แล้วศูนย์องศาให้ตรงกับเส้น เอ็ม แอล นะคะ และเราก็จุดตรงมุม เก้าสิบ องศา อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ ใครไม่มีไม้ฉากนะคะ ก็สามารถใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ อ่า ก็คือ สี่จุดห้า ก็คือ สี่ นะคะ เลยมา ห้า ขีดนั่นเองนะคะ อ่า ไม่ใช่เลข ห้า นะ สังเกตดีๆนะคะ อ่า แล้วเราก็ลากนะคะ จากขีดแรกจนถึง สี่จุดห้า นะคะ อ่า จุดนี้ก็คือจุดอะไรคะนักเรียน จุด P นะคะ สุดท้ายค่ะ เราสามารถลากยาวได้เลยค่ะนักเรียน แล้วเราก็เขียนนะคะ อ่า เส้นนั้นก็คือ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ยาวเซนติเมตรด้านกว้างนะคะ ก็คือยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร ทุกมุมจะต้องเป็นมุมฉากนะคะ อ่า อันนี้ก็คือนะคะ รูปสี่เหลี่ยม M L O P นั่นเองค่ะนักเรียน ไปนะคะ ก็จะเป็นข้อที่สี่นะคะ อ่า ซึ่งข้อที่สี่จะแตกต่างนะคะ จากข้อหนึ่งและข้อสองเลยนะคะ เรามาดูคำสั่งกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าข้อที่สี่เขาบอกว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้ส่วนเส้นตรง เอ็น วี นะคะ ดังรูปนะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยให้ส่วนของเส้นตรง เอ็น วี เนี่ย เป็นด้านหนึ่งของรูป พร้อมทั้งตั้งชื่อรูปสี่เหลี่ยมที่สร้างค่ะ อ่ะ ก็คือเขาให้มานะคะ นะคะ ให้เราสร้างเองนะคะ ซึ่งรูปนี้นะคะ นะคะ เขาบอกว่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าทุกด้านจะต้องมีความยาวเท่ากัน คุณครูก็จะขอร่างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ทุกมุมจะต้องเป็นมุมฉาก ถูกต้องไหมคะ แล้วแต่ละด้านนะคะ ต้องยาว แปด เซนติเมตร เพราะว่าเขากำหนดมาให้นะคะว่าส่วนของเส้นตรง เอ็น วี เนี่ยยาว แปด เซนติเมตร แสดงว่านะคะ เอ็น วี นะคะ ยาว แปด เซนติเมตร ทีนี้เราสามารถนะคะ ตั้งนะคะ ชื่ออะไรก็ได้นะคะ คุณครูขอตั้งเป็น เอ็น วี ไอ ยู หรือเรียนจะตั้งเป็น เอ็น วี เอ็ม โอ อะไรก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะคะ ตั้งชื่อได้ตามจินตนาการของหนูๆเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูรูปนะคะ เขาบอกว่านะคะ ส่วน ส่วนของเส้นตรง เอ็น วี เนี่ย ยาว แปด เซนติเมตร ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูก็จะมาสร้างนะคะ โดยใช้ไม้ฉากเนี่ยค่ะ ที่ครูเตรียมมา หรือไม้โปรเทคเตอร์นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ครูจะ อ่า เริ่มจากจุด V นะคะ อ่า ครูใช้ไม้ฉากนะคะ ให้นะคะ ขอบนะคะ ตรงกับเส้น แล้วมุมตรงกับจุด V นะคะ อ่า จากนั้นคุณครูก็จะขีดไว้เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้คือแนว ตั้งฉากกันนะคะ เก้าสิบ องศา อ่ะ ทีนี้คุณครูก็ขีดนะคะ ให้ได้ แปด เซนติเมตรนะคะ อ่า ก็คือขีดที่ตรงเลขแปดนะคะ ให้ตรงกับจุด V แล้วเราก็ลากไปถึงเส้นแรกเลยค่ะ อ่า นะคะ จุดนี้ครูตั้งสมมุติไว้ว่าเป็นตัว I นะคะ คุณครูก็ให้จุดนี้เป็นตัว I ค่ะ อ่า แล้วก็มีความยาว แปด เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะสร้างด้านบนบ้างนะคะอ่าเริ่มจากตัว I นะคะ จุด I นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูก็จะใช้ไม้ อ่าไม้ฉากนะคะ ก็คือนะคะด้านนะคะเห็นไหมให้ทับตรงกับเส้นเลยนะคะ แล้วก็มุมนะคะ มุมไม้ฉากให้ตรงกับจุด I นะคะ จากนั้นคุณครูก็อ่าจุดไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าแนว ฉากของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะใช้ไม้ฉากไม้บรรทัดนะคะอ่าให้แปดอยู่ตรง จุด I นะคะ แล้วก็ลากนะคะ ให้ไปจนถึงเส้นแรกอ่านะคะ แล้วจุดตรงนั้นนะคะ ก็คือจุดที่ครูตั้งไว้ก็คือตัว U นะคะ อ่า และเรียนอย่าลืมเขียนนะคะ ความยาวของด้านแต่ละด้านด้วยนะคะ จุดนั้นก็คือจุดที่ครูตั้งไว้ก็คือจุด U ค่ะ อ่าจากนั้นค่ะ ด้านสุดท้ายนักเรียนก็สามารถลากได้เลยค่ะนักเรียน อ่าแล้วเราก็เขียนด้านด้วยนะคะว่ามีความยาวเท่าไหร่นะคะ และทุกมุมก็เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะที่ครูนะคะสร้างขึ้นมาเองก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ็น วี ไอ ยู นะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อด้านล่างด้วยนะคะ รูปสี่เหลี่ยม นะคะ เอ็น วี ไอ ยู นะคะ ซึ่งนะคะมีความยาวแต่ละด้านนะคะแปดเซนติเมตร ต่อไปค่ะข้อที่ห้าค่ะนักเรียน นะเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะให้ส่วนของเส้นตรงรอมอมาด้วยนะคะเรามาดูโจทย์เลยค่ะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรงรอบอดังรูปเนี่ยซึ่งมีความยาวหกเซนติเมตรสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบอซมโดยให้ส่วนของเส้นตรง รอบอเป็นด้านกว้างนะคะพร้อมทั้งบอกความยาวของด้านยาวด้วยนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าอันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะเพราะมีด้านกว้างกับด้านยาว อ่าทีนี้นะคะเขาบอกว่าให้เป็นด้านกว้างอ่าด้านที่เขากำหนดมาให้เนี่ยให้เป็นด้านกว้างนะคะอ่าก็คือเป็นรอบอนะคะยาวหกเซนแปลว่าด้านตรงข้ามก็ต้องยาวหกเซนถูกต้องไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนบอกนะคะ อ่าเขามีชื่อมาให้นะคะนักเรียนอ่ามีรอบอซมใช่ไหม อ่าอันนี้ก็เป็นซมนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาสร้างนะคะให้เรากำหนดความยาวอ่าด้านยาวเองนะคะ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยว่านักเรียนจะกำหนดเป็นกี่เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับนักเรียนเลยว่าก็จะกำหนดความยาวเป็นเท่าไหร่ อ่า แต่คุณครูขอเป็น อ่า สิบเซนติเมตรแล้วกันนะคะ อันนี้อาจจะเป็นห้า เป็นสิบสอง เป็นหกก็ได้แล้วแต่นักเรียน แต่เป็นหกไม่ได้นะคะ อ่า ขอโทษด้วยเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า ใช่ไหมคะ จะต้องมากกว่าหกค่ะ เพราะว่ายาวจะต้องมีความยาวมากกว่าด้านกว้างนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูก็จะสร้างนะคะ เริ่มจากไม้ฉากนะคะ ก็คือนะคะ วางขอบให้ไม้ฉากเนี่ยตั้งฉากกับรอบอรอบอนะคะ แล้วก็มุมนะคะจะต้องให้ตรงกับจุดบอนะคะ แล้วครูก็จะจุดไว้เพื่อที่จะได้ลากให้เส้นจุดกับจุดตรงกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะในการขีดนะคะ อย่าลืมนะคะ ด้านยาวจะต้องมากกว่าด้านกว้างนะคะ นักเรียนจะเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่ห้ามต่ำกว่าหกนะ อ่ะ คุณครูก็จะลากนะคะ ไปจนถึงเลขสิบนะคะ อ่ะ จุดนี้ที่ครูกำหนดไว้ให้ก็คือจุดซอนะคะ อ่า ซึ่งมีความยาว สิบ เซนติเมตร คุณครูก็จะเขียนด้วยนะคะ ซอมอจุดนะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนจะสร้างด้านซอขึ้นไปก็ได้หรือด้านรอไปก็ได้นะคะ แต่ครูขอสร้างจากซอขึ้นไปนะคะ อ่า ครูจะให้นะคะ อ่า ขอบนะคะ ให้ตรงกับเส้นบซนะคะ แล้วก็มุมให้ตรงกับจุดซอนะคะ อ่า แล้วครูก็จะติ๊กไว้เพื่อที่จะได้ลากไม้บรรทัดให้ตรงกันนะคะ อ่า ทีนี้ครูจะต้องลากให้ได้หกเซนติเมตรนะคะ เพราะด้านตรงข้ามเขาจะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ ครูก็จะลากเลยนะคะ อ่า นะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะครูตั้งให้เป็นจุดอะไรคะ จุดหมอนะคะ อ่าล่ะ จากนั้นค่ะ ด้านบนเราสามารถขีดได้เลยเห็นไหมคะ ก็จะมีความยาว สิบ เซนติเมตรเท่ากันเลยนะคะ แล้วเราก็เขียนความยาวด้วยนะคะ สิบ ซมจุดนะคะ ด้านนั้นก็เป็น หก ซมจุดนะคะ อ่า แล้วทุกมุมก็จะต้องเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบซมนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนจะเห็นว่านะคะ นะ ด้านตรงข้ามจะขนานกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ยังไม่ให้การบ้านในแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ แต่นะคะ จะให้นักเรียนนะคะนำห้าข้อนี้ไปเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับนะคะในชั่วโมงถัดไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองมาทำนะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมในแบบฝึกหัดกันนะคะอ่าก็จะมีอยู่ประมาณ สาม หน้าได้นะคะอ่าก็ให้นักเรียนเตรียมพร้อมแล้วก็ ทบทวนคลิปให้สม่ำเสมอเพื่อที่จะเราจะได้มาเรียนรู้พร้อมกันในชั่วโมงถัดไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะแบบวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ